เรียนท่านเสนาธิการทหารอากาศค่ะ ในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ณ ที่แห่งนี้ได้จัดงานสัมมนาวิชาการการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศนะคะ RTAF Tech Talk สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดยเช้าวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรจากหน่วยงานภายนอก สาม ท่าน และหน่วยงานในกองทัพอากาศ สอง ท่านค่ะ ในลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญเลขานุการคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศ นาวากาศเอกรณชิตวิจิตรได้มาสรุปผลการสัมมนาวิชาการในช่วงเช้า ให้แก่ท่านเสนาธิการได้รับฟังขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเสนาธิการทหารอากาศครับในช่วงบ่ายนี้ครับผมขออนุญาตสรุป ประเด็นสั้นๆไล่ไปตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านสุดท้ายนะครับเพื่อให้เสได้ เข้าใจภาพรวมเนื่องจากว่าช่วงเช้าเสอยู่กับเราไม่ไม่ครบครับครับก็ตามที่พิธีกรได้นำเรียนครับว่ามี ผู้บรรยายห้าท่านนะครับท่านแรกครับเป็นคนที่มีความสำคัญมากในส่วนวงการวิจัยของ ของประเทศไทยเลยนะครับเพราะท่านเป็นประธานกสวนะครับแล้วก็ตามที่ได้ทราบว่าท่านคุมงบการวิจัยของภาครัฐ ของทุกหน่วยงานนะครับโดยปีนี้คาดว่าได้รับงบจากรัฐบาลจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็แจกจ่ายไปยังกระทรวงทบวงกรมต่างๆของประเทศไทยรวมถึงกระทรวงกลาโหมเรา ที่เคยได้รับอยู่ปีที่แล้วสามสิบล้านบาทครับอันนี้คือภาพรวม แล้วก็ท่านได้พูดถึงเรื่อง ความมั่นคงและขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในหมวดของงบเพื่อความมั่นคงด้านการวิจัยนะครับแล้วท่านก็บอกว่า งบ ของ กองทัพนั้นต้องอาศัยความรู้ด้าน New Technology แล้วก็ต้องเป็น Dual Use เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทั้งภาคความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนครับ โดยที่สำคัญท่านบอกว่าในปีนี้ยังไม่เน้นเรื่อง Human Safety เพราะฉะนั้นถ้าทำ ขอโครงการขึ้นไปในประเด็นนี้จะไม่ได้รับงบประมาณนะครับ ท่านเน้นเรื่องของ Unmanned คือเรื่องของ ยู เอ วี เรื่องของ Robotic เรื่อง Automation นะครับ Communication Radar Sonar Technology โดยท่านให้ความสำคัญเรื่องของ Radar เพราะท่าน บอกกับพวกเราว่ากองทัพอากาศน่าจะเป็น lead นำในการวิจัยเพื่อ สร้างเรดาร์เองให้ได้เพื่อใช้งานในประเทศไทย แล้วถ้าเป็น dual use ใช้งานทั้งภาครัฐและเอกชนก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งครับ แล้วก็ท่านเน้นย้ำในเรื่องของการทำเรื่องของ วี อาร์ Virtual นะครับ สุดท้ายท่านก็บอกว่าแผนงานต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องลิงก์กันระหว่างวช ไปหากระทรวงกลาโหมแล้วก็เหล่าทัพโดยมีสกสวเป็นคนดูภาพรวมของประเทศอยู่ครับ ก็จบไปในส่วนของ ทางด้านของท่านอาจารย์นายแพทย์สุทธิพรนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงกลาโหมก็คือวทกห.ก็มีพี่กิติครับก็ได้มาบรีฟเราซึ่งเสก็ยังได้ฟังอยู่นะครับก็นโยบายของวทกห.เช่นเดียวกันครับก็จะสอดรับกับตามสั่งการของรัฐมนตรีกลาโหมทั้งนโยบายเฉพาะและก็นโยบายทั่วไป โดยเน้นเรื่องของการเสริมสร้างความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์แล้วก็ต่อไปถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศก็เป็นนโยบายที่รัฐมนตรีท่านใหม่ได้ได้มอบให้ครับ ขณะเดียวกันทางปลัดกระทรวงกลาโหมก็เน้นย้ำให้เรื่องของงานวิจัยต้องเป็นงานวิจัยที่มีมาตรฐานนะครับได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นจากผู้ใช้นะครับสามารถบรรจุใช้งานในอัตรายุทโธปกรณ์ของเหล่าทัพ และที่สำคัญหากเป็นไปได้ให้ขายให้ต่างประเทศให้ได้ครับ ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้งานวิจัยไปสู่การผลิตและใช้งานได้จริงครับ แนวทางดำเนินการนะครับก็มีทั้งการส่งเสริมการวิจัยพัฒนานะครับพัฒนามาตรฐานต่างๆพัฒนาขีดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับขยายงานวิจัยนะครับไปสู่เชิงพาณิชย์ก็จะเป็นนโยบายและแนวทางของกระทรวงกลาโหมครับ แล้วก็พี่กิติก็บอกให้เราทราบว่าถ้ามีความต้องการที่จะยื่นขอความต้องการสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของวทกห.ได้นะครับจะมีช่องทางในการยื่นของบประมาณได้ดังนั้นนักวิจัยในห้องนี้ทุกคนสามารถยื่นขอได้นะครับเข้าไปอ่านดูแล้วก็จะมีการ ให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการขอทุนของกระทรวงกระทรวงกลาโหมอันดับแรกทุกคนต้องเข้าใจแผนก่อนว่านโยบายและแผนของกระทรวงกลาโหมเป็นอย่างไรนะครับต่อด้วยศึกษาระเบียบของกระทรวงกลาโหมท่านเน้นย้ำสองระเบียบคือระเบียบในพศห้าห้ากับห้าหกนะครับก็ ว่าด้วยเรื่องระเบียบการวิจัยนะครับและพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการทหารของกระทรวงกลาโหมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือด้วยเรื่องของเงินอุดหนุนนะครับว่าเมื่อได้เงินมาแล้วจะบริหารอย่างไรให้ถูกระเบียบกระทรวงการคลังนะครับจากนั้นเมื่อเข้าใจระเบียบแล้วก็ กรอกแบบฟอร์มนะครับเพื่อ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงกลาโหมต่อไปครับ การกรอกแบบฟอร์มก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารได้จากเว็บไซต์ของกระทรวงกลาโหมนะครับในส่วนของวทกห.แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือกราฟนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับก็จะเห็นได้ว่า curve ของการได้รับงบประมาณของประเทศเรามันตกลง มันสวนทางกับ จี ดี พี ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเห็นได้ว่า ปีห้าแปดเคยได้ห้าสิบแปดปีหกเจ็ดเหลือสามสิบก็เป็นที่ เราก็อยากจะให้เงินมันมากขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยความจำกัดด้าน ของประเทศต่างๆด้านงบประมาณนะครับก็ทำให้เห็นว่าการวิจัยของเรานั้นงบประมาณด้านกระทรวงกลาโหมเนี่ยตกลงมาจากสิ่งที่ควรจะได้รับนะครับ ก็ ท่านก็ได้บรีฟว่าในส่วนของของโครงการวิจัยและพัฒนาการทางทหารนั้นเนี่ยมันแบ่งโครงการเป็นโครงการต่างๆตามงบประมาณต่างๆนะครับมีทั้งหมดอยู่หกประเภทก็คือโครงการทั่วไปนะครับโครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับส่วนโครงการแบบที่สามคือโครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือการสงคราม โครงการวิจัยและพัฒนาสนับสนุนการดำรงสภาพ และหรือเพิ่มประสิทธิภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพ และสุดท้ายคือโครงการขยายผลงานวิจัยและพัฒนาการทหารไปสู่การใช้งานครับก็เป็นประเภทแล้วก็ท่านก็บอกว่าการที่จะทำการวิจัยเนี่ยมันมีสามรูปแบบทั้งทำเองนะครับทั้งหมดทำเองทั้งหมดด้วยข้าราชการของกองทัพอากาศหรือ ร่วมทำกับหน่วยงานอื่นเช่นมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานเอกชนครับสุดท้ายจ้างทำนะครับก็ขั้นตอนการอนุมัติโครงการวิจัยและพัฒนาการทางการทางทหารก็มีรายละเอียดดังแสดงครับ ก็จบในส่วนของพิกิตินะครับในส่วนของกระทรวงกลาโหม ต่อไปในส่วนของสทปหรือ ดี ที ไอ นะครับก็มีพันเอกดร.อำพันธ์จันทร์เพ็งเพ็ญซึ่ง เสนกลับไปแล้วครับอันนี้ก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสามสิบสองครับก็ได้มาบรีฟเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสทปครับ ก็ นโยบายเหมือนกับกระทรวงกลาโหมเลยครับก็ตามรัฐมนตรีท่านได้ให้นโยบายมาครับ แล้วก็ ทาง ดี ที ไอ ก็ทำการบ้านมาว่านโยบายของผบทคืออะไรก็คือ ต้องการให้งานวิจัยของเราไปสู่การเป็นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและมีการร่วมงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับและให้ใช้งานได้จริงในกองทัพอากาศ ครับอันนี้ก็เป็น หน้าที่ของสทปครับ แต่ตารางนี้น่าสนใจครับสทปเขาก็ทำในส่วนของการวิเคราะห์ แนวทางการได้มาซึ่งงานวิจัยในปีนี้และปีหน้าเขาก็วิเคราะห์ด้วยการทำการเปรียบเทียบสองแนวทางครับแนวทางซ้ายคือเทคโนโลยีเป้าหมายของสปทสทปที่ตั้งไว้กับแนวทางด้านขวาคือแนวโน้มเทคโนโลยีที่เป็นเทรนด์ใหม่ของเทคโนโลยีนะครับก็สุดท้ายก็จะออกมาเป็นสิ่งที่ต้องการนะครับก็จะเห็นได้ว่าทั้งซีกซ้ายและซีกขวา มีความสัมพันธ์กันนะครับแต่สิ่งที่ ที่แตกต่างจากกองทัพอากาศคือเขาข้อสุดท้ายครับเขามีการเรื่อง ติดตามเรื่องของการคำนวณทางควอนตัมมาด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางกระทรวงกลาโหมแล้วก็ ดี ที ไอ เนี่ยได้เพิ่มในเรื่องของควอนตัมเข้ามาในสู่เรื่องของงานวิจัยด้วยครับส่วนเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องที่หน่วยงานความมั่นคงกองทัพอากาศเราทำอยู่แล้วครับ ก็อันนี้ก็เป็นภารกิจที่สทปเขาได้นำนำเรียนครับ ขณะเดียวกันแผนพัฒนาขีดความสามารถของกระทรวงกลาโหมที่ต้องรันต่อโดยสทปแบ่งกลุ่มของงานวิจัยเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มดำรงสภาพความพร้อมรบ กลุ่มขยายขีดความสามารถและสุดท้ายคือกลุ่มเสริมสร้างความทันสมัยครับ โดยแนวทางในการ ที่จะ ไปสู่อุตสาหกรรมการผลิตเพื่อ เพื่อความมั่นคงนะครับก็จะมีสี่ สี่กระบวนการหนึ่งคือการเตรียมความพร้อมก่อนการวิจัยและพัฒนา สองคือการดำเนินการวิจัยและพัฒนาสามกระบวนการรับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ทางทหารสุดท้ายคือต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศครับ ก็จบในส่วนของสทปนะครับแต่ เมื่อเช้านะครับได้มีน้องทอมนะครับอันนี้เป็นแขกรับเชิญเป็นเกสที่ไม่ได้เชิญเป็นทางการแต่เชิญเป็นการส่วนตัวเพื่อเข้ามาร่วมนะครับเป็นผู้อำนวยการ ศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะครับน้องก็ได้มาบีฟในส่วนของ การที่ ให้หน่วยงาน ความมั่นคงได้ มีแนวทางอื่นในการไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วยการ ให้ทางหน่วยงานนี้นะครับเป็นผู้ให้เงินลงทุนนะครับแล้วก็ ผลิต แล้วเหล่าทัพเป็นผู้ซื้อนะครับก็เขาจะมีแนวทางว่าผลิตเพื่อขายในประเทศกับขายให้ต่างประเทศนะครับซึ่งแนวทางการขายภายในประเทศก็มีรายละเอียดดังแสดงครับ สอปทก็จะมี แนวทางที่จะส่งไปขายต่างประเทศด้วยแต่ขั้นตอนก็จะจะเยอะหน่อยแต่ว่าสำคัญคือต้องหาลูกค้าซึ่งเมื่อเช้าทอมก็บอกว่าปัญหาหลักก็คือลูกค้าครับแต่เงินมีแต่ปัญหาคือลูกค้านะครับ ขณะเดียวกันสิ่งที่ เป็น flagship ที่อยากให้มีการผลิตแล้วไปสู่การขายให้ ในต่างประเทศนะครับก็จะมีเรื่องของ ยานพาหนะเพื่อความมั่นคงนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมการต่อเรือรบเรื่องของ ยู เอ วี แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของอาวุธและกระสุนครับ ก็จบไปในส่วนของผู้บรรยายนอกหน่วยกองทัพอากาศนะครับต่อมาในช่วงสายๆครับพี่อาก็ได้นำเรียนในส่วนของการพัฒนากำลังกองทัพอากาศก็คือที่มาของการเป็น Roadmap to Unbeatable Air Force คือเรื่องของการเตรียมการทำสมุดปกขาวฉบับใหม่ของกองทัพอากาศนะครับภายใต้ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปของประเทศนะครับเพื่อให้กองทัพอากาศไปสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งนะครับทั้งเรื่องของสังคมผู้สูงวัยเรื่องขีดความจำกัดของประเทศเรื่องของ ภัยคุกคามเรื่องของ เทคโนโลยี disrupt เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆนะครับก็การจะเป็น Unbeatable Air Force ได้จะต้องมีโครงสร้างกำลังรบที่เหมาะสมแข็งแกร่ง มีการจัดส่วนราชการที่กระทัดรัดมีประสิทธิภาพ มีแผนพัฒนาที่สมดุลแล้วก็ทิศทางที่ชัดเจนและยั่งยืนนะครับก็เพื่อเซิร์ฟความเป็น Unbeatable Air Force จะต้องประกอบไปด้วยสามโดเมนหลัก Air Power Cyber แล้วก็ Space ครับ โดยมีถนนสามสายนะครับที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความเป็น Unbeatable ซึ่ง ในวันนี้พี่อาได้กำหนดสีนะครับโดยสีแดงคือโครงการจัดหายุทโธปกรณ์สีเขียวคือโครงการความร่วมมือกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศส่วนสีเหลืองคือสีของคณะเราครับคือโครงการวิจัยและพัฒนา โดยกองทัพอากาศครับก็มีทั้ง เหลืองแดงเขียวครับก็จากเหลืองแดงเขียวก็จะมาอยู่ใน White Paper ฉบับร่างครับฉบับร่างที่ จะเป็นตัวจริงในวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับแต่จากฉบับร่างก็พอที่จะ เห็นแนวทางในเบื้องต้น ว่าสีเหลืองนั้น อยู่ในเกือบทุก มิตินะครับทั้ง Air ทั้ง Cyber และก็ Space ครับ นอกจากนั้นยังอยู่ในมิติของ Human แล้วก็ Support and Service ด้วยนะครับก็ทำให้นักวิจัยได้เกิดความ ภูมิใจนะครับว่าผู้บัญชาให้ความสำคัญกับงานวิจัยของกองทัพอากาศเพื่อ ขับเคลื่อนกองทัพอากาศไปสู่ความสำเร็จครับ สุดท้ายครับสุดท้าย ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศก็คือพี่แปงครับหรือผอ.สวทอของเราครับก็ได้มาสรุป แนวทางการขับเคลื่อนงานวิจัยของกองทัพอากาศซึ่งสวทอถือเป็นหน่วยสายวิทยาการด้านการวิจัยจะต้อง ขับเคลื่อนประคองเพื่อให้นักวิจัยของกองทัพอากาศรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องไปสู่ความสำเร็จตามที่ ตั้งวัตถุประสงค์ไว้โดยมี แนวทางการขับเคลื่อนวิจัยดังนี้ครับประกอบด้วยสี่หัวข้อคือวัตถุประสงค์หัวข้อการวิจัยและพัฒนาที่มุ่งเน้นแนวทางการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศแล้วก็การวัดประสิทธิภาพและการประเมินผลนะครับ วัตถุประสงค์ของ การขับเคลื่อนของคณะเราคือต้องเพิ่มขีดความสามารถทางเทคโนโลยีนะครับ สองปรับปรุงประสิทธิผลในการปฏิบัติการทางอากาศ สามปรับปรุงการดำเนินงานการวิจัยร่วมกันสุดท้ายคือเป็นการส่งเสริมนวัตกรรมนะครับ โดยหัวข้อการวิจัยพัฒนาที่มุ่งเน้นนะครับที่อยากให้เป็นคือหนึ่งคือระบบอากาศยานขั้นสูงตรงนี้ความหมายคือ กรณีที่กองทัพอากาศจะซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์ใดที่มีความไฮเทคโนโลยีเนี่ยเราควรต้องมีการวิจัย แนวทางหรือศึกษาหาความรู้เบื้องต้นก่อนเพื่อที่ว่าเมื่อรับ ยุทโธปกรณ์มาแล้วจะไม่ได้เกิดข้อขัดข้องในการดูแลรักษาหรือ maintenance เช่นเราจะซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่นะครับต้องมีการวิจัยพัฒนาศึกษาแนวทางเทคโนโลยีที่ประกอบกับอากาศยานเหล่านั้นเป็นต้นครับ สองระบบอากาศยานไร้คนขับอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่เป็น flagship ของกองทัพอากาศอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของ เอ็ม โซลาร์ เอ็กซ์ ของของโรงเรียนในเรืออากาศนะครับรวมทั้ง ยู เอ วี แบบอื่นๆเราต้องมุ่งเน้นพัฒนา ยู เอ วี ให้เป็นกำลังหลักของเรานะครับ ต่อมาเรื่องระบบ Avionics ระบบเรดาร์และระบบสื่อสารโทรคมนาคม สิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาเตรียมการวิจัยจะเห็นได้ว่าทาง สกว หรือวชเนี่ยเน้นเรื่องเรดาร์มากนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็เหมือนจะมอบหมายให้กองทัพอากาศเป็น lead in ในส่วนของการพัฒนาวิจัยสร้างเรดาร์ให้ได้นะครับ ต่อมาเรื่องของอวกาศและไซเบอร์ อันนี้ต้องไม่ทิ้งก็ต้องคงอยู่นะครับ ระบบพลังงานทางเลือกเป็นเรื่องสำคัญทั้งระบบเรื่องของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับของ ยู เอ วี หรือแม้กระทั่งเอา ระบบ อี วี หรือแม้กระทั่งเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนนะครับเพื่อเป็นพลังงานทางเลือกต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริม สุดท้ายเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ การบัญชาการ การควบคุม และการสื่อสารหรือ ซี ทรี นะครับ ซี ทรี แต่ก่อนเราพูดกันเฉพาะ ซี ทู อนาคตเราต้องคุยถึง ซี ทรี แล้วนะครับในงานวิจัย ส่วนแนวทางการขับเคลื่อนงานวิจัยที่จะเป็นรูปธรรมนะครับ เราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราควรต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการวิจัยและพัฒนาแบบรวมศูนย์นะครับ ก็ ที่ผ่านมาเราอาจจะยังไม่รวมศูนย์ เรายัง มีหลายส่วนเกี่ยวข้อง ก็เป็นแนวคิดที่อยากให้มีรวมศูนย์นะครับ สอง สร้างความร่วมมือกับพันธมิตร อันนี้เราทำอยู่แล้ว แต่ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สาม สรรหางบประมาณและจัดสรรทรัพยากร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่างานวิจัยต้องขับเคลื่อนด้วยการลงทุนบ้างนะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่ง material ในการนำไปทดลองวิจัยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้แหล่งเงินทุนมาจากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็น ทั้งส่วนของสกสวนะครับ ทั้งส่วนของวชนะครับ วทกหเป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกแหล่งทุนหนึ่งนอกจากงบประมาณของกองทัพอากาศนะครับ สี่ การพัฒนาและการฝึกอบรมบุคลากรด้านการวิจัย อันนี้ก็ต้อง ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาบุคลากรนะครับ ด้วยการส่งไปเรียนรู้ต่างๆ ห้า การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการจัดการทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ก็เมื่อทำวิจัยอะไรเสร็จแล้วก็ต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ คนอื่นต่อไปเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพล และที่สำคัญคือต้องพูดถึงเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักวิจัย แล้วก็เป็นทรัพย์สินของกองทัพอากาศนะครับ กองทัพอากาศต้องมีทรัพย์สินทางปัญญานะครับ หก พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกในการทดสอบและประเมินผล ก็หากเราขาดอุปกรณ์ใดที่คิดว่ายังไม่มีความพร้อม ก็ขอรับการช่วยเหลือจากหน่วยเกี่ยวข้อง เช่นเราไม่มีห้องแลบทดสอบดาวเทียมก็ยืมใช้จากจิสด้าได้เป็นต้นอย่างนี้ครับ เจ็ด แสวงหาโอกาสในความร่วมมือระหว่างประเทศ ตรงนี้เราต้องพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศมากขึ้นด้านการวิจัยนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ไม่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง เนื่องจากว่าที่ผ่านมานักวิจัยจะประสบปัญหา ความไม่คล่องตัวในการจัดซื้อจัดจ้างครับ เราจะซื้อ อะไหล่ สักอย่างหนึ่งเพื่อมาติดตั้งใน ยู เอ วี ที่เราวิจัยสร้าง เราใช้เวลาในการซื้ออะไหล่ชิ้นนี้ประมาณ หก เดือนนะครับ ระเบียบราชการขั้นตอน รัดกุมทำให้กระบวนการใช้เวลามากนะครับ แต่มันทำให้นักวิจัยประสบความ ขัดข้องทำให้กว่าจะได้ของมา เวลาของการวิจัยก็หมดไปแล้วนะครับ เพราะตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้กระบวนการนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่สำคัญที่สุดครับ มันสามารถแก้ไขได้ก็เป็นเรื่องนำเรียนเพื่อให้เสได้เห็นถึง แนวทางการพัฒนาครับ สุดท้ายนะครับ หลังจากที่เรามีแนวทางการพัฒนาการวิจัยแล้ว เราก็ต้องมีการวัดประสิทธิภาพและประเมินผลงานวิจัยของเราว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ อันดับแรกเราจะวัดได้จากอะไร เราวัดจากระดับความพร้อมด้านเทคโนโลยีครับ หรือเรียกว่า ที อาร์ แอล ซึ่งมีตั้งแต่ระดับ ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูว่างานวิจัยเรามีคุณภาพหรือไม่เนี่ย ก็ต้องวัดตรงนี้ครับ เป็นมาตรฐานสากล ยกตัวอย่างเช่น M Solar X ตอนนี้อยู่ระดับ แปด จะไป เก้า อยู่แล้วนะครับ แต่อันอื่นยังไปไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นการวัดประสิทธิภาพว่างานวิจัยนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ข้อที่สองคือผลตอบแทนจากการลงทุน ต้องมีการประเมินว่าเงินที่ลงทุนในงานวิจัยแต่ละเรื่องแต่ละด้านที่ลงทุนไปแล้วเนี่ย มันตอบกลับมาเป็นผลลัพธ์อย่างไร คุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องมีการประเมินนะครับ สาม ผลงานวิจัย ต้องมีการติดตามผลงานวิจัยนะครับ ว่าเมื่อวิจัยเสร็จแล้วนำไปใช้งาน ผู้ใช้งานเขาโอเคหรือไม่ เขามีความประทับใจใช้งานได้จริง ตอบโจทย์ที่ผู้ ต้องการใช้งานร้องขอมาหรือไม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการติดตามอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ต่อมาคือเรื่องการสร้างทรัพย์สินทางปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าถ้างานวิจัยมีคุณภาพจริง มีประสิทธิภาพจริง เราจะได้รับลิขสิทธิ์นั่นคือทรัพย์สินทางปัญญานะครับ แล้วก็จะเป็น พาเทนต์ของกองทัพอากาศต่อไปในอนาคต ซึ่ง น่าจะ ไม่มี patent เลยกองทัพอากาศที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้มี patent สักอันหนึ่งเป็น flagship ก็อาจจะเป็นของอาจารย์อันเนี่ยแหละครับ M Solar X น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาอันดับแรกของกองทัพอากาศนะครับ สุดท้ายคือก็ต้องประเมินการทำงานร่วมกันว่างานวิจัยที่เราได้รับมาหรือเราวิจัยขึ้นมานั้น มันทำงาน cooperate กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ สมบูรณ์แบบหรือไม่ เช่น M Solar X เราใช้งานจริงกับหน่วยงานภาคใต้เพื่อไปดูความปลอดภัยให้เขา แล้วเขาได้รับ ประสิทธิภาพจากการใช้งานจริงเป็นอย่างไร แล้วก็ดูการ cooperate ร่วมกันว่า มีผลกระทบ ไหมหรือไม่มีนะครับ หรือประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการวัดประสิทธิภาพและการประเมินผลของงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ครับ ตามที่ผมได้สรุปนำเรียนให้เสนาธิการทหารอากาศได้รับทราบผลการวิจัย ผลการสัมมนานะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้นะครับ ก็หากมีข้อสงสัยเรียนเชิญซักถามครับ ครับ หากเสไม่มีผมขออนุญาตจบการสรุปผลการ สัมมนาวิชาการเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเลขานุการคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศด้วยนะคะ